เร่งเครื่องเต็มตัว นาโปลีเตรียมอัพข้อเสนอปิดดีล การ์นาโช่นาโปลี ทีมดังแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เตรียมเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อคว้าตัว อเลฮานโดร การ์นาโช่ ปีกดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ก่อนหน้านี้ นาโปลีได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อการ์นาโช่ไปแล้ว แต่ถูกปฏิเสธจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ล่าสุดมีรายงานว่า นาโปลีพร้อมเพิ่มข้อเสนอเป็น หกสิบ ล้านยูโร ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท เพื่อโน้มน้าวให้ปีศาจแดงยอมปล่อยตัวนักเตะรายนี้สื่อในอิตาลีรายงานว่าการ์นาโช่ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนาโปลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่การเจรจาระหว่างสองสโมสรเท่านั้น โดยโจวานนี่ มาน่า ผู้อำนวยการกีฬาของนาโปลี เตรียมเปิดโต๊ะเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งในเร็วๆนี้ทั้งนี้การ์นาโช่วัย ยี่สิบ ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ จนกลายเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรใหญ่ในยุโรป อย่างไรก็ตามนาโปลีแสดงความมุ่งมั่นอย่างชัดเจนว่าต้องการได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมคาดว่านาโปลีจะเร่งปิดดีลการ์นาโช่ให้ได้ ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมจะปิดตัวลง